สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้ว เราอยู่ที่ <laughs> สวนสตรอเบอรี่นะคะ นี่ ก็ คนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆด้วยจ้ะ ลูก ก็กำลังอร่อย แซ่บอืมลูกนี้ แดงๆ นี่ โทมัสกับชองนนอยู่นู่น เดี๋ยวเราไปซูมดูใกล้ๆนะคะ วันนี้แดด ดีมาก ปกติก็ตอนเช้าก็ฝนตกค่ะ ก็ แดดเพิ่งเริ่มมาช่วงบ่าย เราก็เลยได้โอกาส มาเก็บสตรอเบอรี่กัน เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะคะ นี่ ต้นมันจะเล็กๆค่ะ นี่ลูกมันก็จะประมาณนี้ นี่เจอลูกนี้แหละ ลูกใหญ่ก็มีลูกเล็กก็มี หวานกำลังดีจ้ะ อืม หลายจ้ะ เห็นไหมจ้ะ ลูกกำลังงามนะ กลิ่นกำลังพอดีคำจ้ะ อืม โอ้ยแดดไล่หลังมาแล้ว แดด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  ร้อน เออให้ดูอาณาจักร ตรงนั้นก็ ตรงนั้นก็เป็น สวนสตรอเบอรี่นะคะ ตรงไกลๆนู้นเป็นข้าวโพด เดี๋ยวพอใกล้หน้ามันเราก็จะมาเก็บข้าวโพดต่อ นี่ คนก็จะประมาณนี้ อืม ตัวเล็กอยู่นู่น นี่ นู่น กางร่มให้เรียบร้อย แต่ก็ต้อง ไปเก็บไม่ไกลค่ะ เพราะว่าต้องฟังเสียง เขายังไม่นอนนั่นน่ะ ยัง ตาลอยๆ คนก็ทยอยมานู่น เดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนนะคะ เก็บไปด้วยกินไปด้วย นี่ อันนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ได้สอง สองถาด ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดก็จะสิบสอง สิบสองกล่องเนาะ กล่องละยี่สิบห้า ถ้าเป็นสิบสองเต็มถาดนี้ก็สามร้อย นี่ เราก็จะกลับกันแล้วค่ะ คนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆ เยอะแยะไปหมด กินจนปากแดงหมดแล้วจ้ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ Ha det godt. God sommer.